สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้ำท่วมตลาดโรงเกลือ ฝนตกหนัก น้ำไหลท่วมตลาดโรงเกลือ เก็บของหนีกันโกลาหล 31 สิงหาคม 65 มีรายงานที่หน้าตลาดโรงเกลือ ตลาดการค้าชายแดน อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว เกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนัก นานเกือบ 2 ชั่วโมง ทำให้เกิดน้ำหลากเข้าท่วมขังบนถนนสีเพน บริเวณหน้าทางเข้าตลาดโรงเกลือ สูงประมาณ 20-30 เซนติเมตร เนื่องจากท่อระบายน้ำตัน ทำให้น้ำไม่สามารถไหลลงสู่ท่อระบายน้ำได้ จากนั้นมวลน้ำที่เอ่อท่วมถนนได้ไหลเข้าท่วมขังบนถนนภายในตลาดโรงเกลือ และเอ่อท่วมตามหน้าร้านค้า ทำให้พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชา ต้องรีบขนสินค้าไปไว้ที่สูง ป้องกันความเสียหาย เบื้องต้นหลังน้ำท่วม มีเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 1302 ชุดควบคุม กรมทหารพรานที่ 13 และเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองลึกเข้ามาช่วยพ่อค้าแม่ค้าขนของขึ้นที่สูง พร้อมทั้งช่วยอำนวยการจราจรบริเวณหน้าทางเข้าตลาดโรงเกลือ หลังจากฝนหยุดตกประมาณ 2 ชั่วโมง น้ำที่ท่วมขังก็เริ่มไหลลงท่อและคลอง จนตลาดโรงเกลือเหลือน้ำท่วมขังเพียงเล็กน้อย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ